สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้ผมจะมาสปอยเรื่อง Silverado สี่ยอดสิงห์แดนทมิฬ เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อการกดขี่ของผู้มีอิทธิพล สร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านไปทั่ว กลุ่มคาวบอยกลุ่มหนึ่งก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยเช่นกัน จึงต่อต้าน แล้วการใช้ชีวิตในบ้านป่าเมืองเถื่อนจะมันเร้าใจมากแค่ไหน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงบอกว่ามาจากช่อง JT Movie รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 ในขณะที่เอมเมดกำลังนอนกลางวัน ก็มีคนบุกเข้ามาจะฆ่าเขา แต่เขาก็ไหวตัวได้จึงฆ่ามันไปก่อน ซึ่งมันก็มีคนหนึ่งที่อยู่ด้านนอก เขาจึงยิงสาดกระสุนออกไป ส่วนอีกคนนั้นอยู่บนหลังคาเขาก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย คนที่เขาสาดกระสุนออกมาใส่มันก็ตายไปเรียบร้อย ทั้งสามถูกส่งมาให้ฆ่าเขา ทันทีที่รู้ว่าเขาออกมาจากคุก นั่นเป็นเพราะว่าเอมเมดฆ่าพ่อของคนที่ส่งพวกมันมานั่นเอง เขาก็เลยต้องเข้าไปติดคุก เอมเมดจึงใช้โอกาสนี้ชิงเอาม้าของพวกมันทั้งสองตัวตรงดิ่งไปที่เมืองเทอร์รี่เพื่อตามหาน้องชาย ในระหว่างทางก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่นอนหมดสติท่ามกลางทะเลทราย หลังจากที่เอาน้ำให้กินเขาก็ฟื้นขึ้นมา เขามีชื่อว่าเพเดน ทั้งสองจึงทำความรู้จักกันในค่ำคืนนี้ เอมเมดเล่าเรื่องที่เขาถูกลอบสังหารให้ฟัง เพเดนก็เล่าเรื่องที่เขามาอยู่ที่ทะเลทรายได้ยังไง นั่นก็คือเขาขี่ม้าไปเรื่อยๆตามประสาของเขา แล้วก็ได้พบกับแก๊งคาวบอยกลุ่มหนึ่งจึงเดินทางไปด้วยกัน เขาเกิดไว้ใจคิดว่าพวกนั้นคือมิตรที่ดี แต่ที่แท้พวกนั้นดันปล้นเขา แล้วก็ทิ้งเขาไว้ที่ตรงนั้น เช้าวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาที่เมืองใกล้ๆ เอมเมดขอนำม้าไปเก็บไว้ ปล่อยให้เพเดนเดินเล่นคนเดียวไปก่อน เพเดนเลยเหลือบไปเห็นม้าของเขาที่ถูกขโมยไป เขาจึงหยิบปืนตามสัญชาตญาณ แต่ลืมไปว่าปืนก็ถูกขโมยไปด้วยเช่นกัน เขาจึงรีบเข้ามาที่ร้านขายปืน และหลังจากที่ได้มาก็มาบรรจุกระสุนต่อหน้ามัน มันไม่รอช้ากระหน่ำยิงเขาในทันที แต่ก็ไม่โดนสักนัด มีอยู่นัดหนึ่งที่ถากไข่ไปนิดเดียว ถ้าโดนขึ้นมานี้แทบไม่อยากจะคิดเลย และในที่สุดเพเดนก็สามารถฆ่ามันได้ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว เขาก็เลยถูกจ่าตั้งข้อหาฆ่าคนตาย เพเดนก็อธิบายมันขโมยม้าของเขามา พร้อมกับแสดงให้เห็นว่าม้าตัวนี้กับเขาสนิทสนมกันมากเพียงใด แต่จ่าและชาวบ้านก็ไม่เชื่อง่ายๆ เพเดนเลยบอกให้ไปดูที่ใต้อานม้า มันมีชื่อของเขาสลักอยู่ จากนั้นไม่นานครอบคนรู้จักของเพเดนก็โผล่เข้ามาพอดีครอบยืนยันว่าเขาชื่อเพเดนจริงๆ ทุกคนก็เลยร่วมเป็นสักขีพยานในการดูชื่อที่สลักใต้อานม้า ก็แน่นอนว่ามันเป็นชื่อของเขาจริงๆ เขาก็เลยไม่ถูกตั้งข้อหา เพเดนกับคอปเลยได้คุยกันในรอบหลายปี คอปได้ดิบได้ดีเลยชวนเพเดนมาทำงานด้วยกัน ตอนนี้เขามีงานที่ถูกกฎหมายทำแล้ว แต่เพเดนก็ยังยึดอุดมการณ์เดิม เขาจะขอผจญภัยไปเรื่อยๆแบบนี้ต่อไป เมื่อกลับมาหาเอมเมต เอมเมตก็เห็นว่าเขาได้ม้าคืนแล้ว เพเดนเลยบอกสิ่งที่เขาต้องการอยากได้คืนอีกอัน คือหมวกใบเก๋งที่ใส่มาตั้ง3 ปี เอมเมตก็ขี้เกียจฟังคนระบายความทุกข์ จึงขอตัวไปที่เมืองเทอร์รี่เพื่อตามหาน้องชาย ซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนว่าทั้งสองจะแยกย้าย แต่พอเพเดนรู้ว่าเทอร์รี่มีร้านเหล้าที่เจ๋งๆ จึงขอเดินทางไปด้วย ต้องบอกเลยว่าความสุขของเขาก็คือการได้กินเหล้าในร้านบรรยากาศดีๆนั่นเอง เมื่อมาถึงก็โดนรับแขกซะเลย นายคนนี้คิดว่าพวกเขาคือคู่หูนรกที่กำลังจะทำงานให้ พวกเขาเลยปฏิเสธไปว่าไม่ใช่ไม่รู้จัก จนในที่สุดคู่หูนรกก็มาพอดีพอดี พวกนี้ก็เลยพูดกันแบบลับๆล่อๆ แถมมีเงินในหีบจำนวนมาก แต่ทั้งสองก็ไม่ขอสอดรู้เรื่องของชาวบ้าน จึงพากันไปที่ร้านเหล้า แล้วก็กินกันอย่างสุขสำราญ ผ่านไปไม่นานชายผิวดำที่มีชื่อว่าเมล ที่เพิ่งลาออกมาจากโรงฆ่าสัตว์ก็มากรึบซะหน่อย หลังจากที่ไม่ได้ดื่มมาเป็นสิบๆวัน ซึ่งสาวเสิร์ฟนั้นก็ให้บริการเป็นอย่างดี แต่เจ้าของร้านดันไล่เขาหนี เนื่องจากคนส่วนมากของเมืองนี้มักเหยียดผิวกันขั้นรุนแรง ลูกค้าอีก2คนก็มาไล่ช่วยเพิ่มอีก พวกพระเอกที่เห็นเช่นนั้นก็มองว่าไม่มีความยุติธรรมเอาซะเลย ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการปะทะกันจนได้ และฝีมือของเมลนั้นก็เหนือชั้นกว่า เขาสามารถจัดการกับพวกมันทั้ง3ไปได้อย่างง่ายดาย นายอำเภอจอห์นและลูกน้องจึงรีบมายังจุดเกิดเหตุ แน่นอนว่าเมืองนี้เหยียดผิวกันขั้นรุนแรง แม้แต่นายอำเภอก็ไม่เว้น จอห์นมันก็เลยไล่เขาหนีไปอีกคน แต่มันก็ยังใจดีที่จะเคลียร์ค่าเหล้าทั้งหมดให้ เมลก็เลยจำเป็นต้องเก็บข้าวของออกไป แต่ก่อนไปเขาก็ขอกรึบสักนิด เรียกได้ว่าแค่นี้ก็สุขใจ จากนั้นจอห์นก็เข้ามาคุยกับพวกพระเอก เอเมลเลยถามหาน้องชาย เขาระบุรูปพรรณสันฐานขนาดเดียวกันกับเขา และมีปลอกแขวนปืนสองข้างที่เอว จอห์นที่ได้ยินเช่นนั้นก็จำขึ้นใจ จึงพามาหาที่คุก สองพี่น้องที่เห็นกันจึงรีบสวมกอดในทันที ซึ่งน้องชายเอมเมดเขามีชื่อว่าเจค ข้อหาของการติดคุกนั่นก็คือฆ่าคนตายจากสาเหตุที่ว่าเขาไปจูบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมีเรื่องหึงหวงกัน แต่คนคนนั้นมันคิดจะฆ่าเขาก่อนเขาจึงป้องกันตัว ซึ่งหลังจากที่เอมเมดได้ฟังน้องอธิบาย ก็คิดว่าน้องควรได้รับความยุติธรรมมากกว่านี้ จอห์นเลยบอกว่าคณะลูกขุนไม่ได้คิดแบบนั้น พรุ่งนี้เช้าเขาจะถูกแขวนคอ เอมเมดที่รู้กระบวนการกฎหมายเป็นอย่างดี จึงไม่อาจช่วยน้องชายได้ เขาก็เลยกล่าวคำร่ำลา แต่พอออกมาด้านนอก เขาก็บอกเพเดนว่าเขาจะต้องหาทางช่วยน้องให้ได้ เพเดนเลยไม่ขอยุ่งด้วย เพราะเขาก็มีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเช่นกัน เอมเมดนั้นก็เข้าใจไม่ได้บังคับ พวกเขาก็เลยไปกินเหล้าด้วยกันครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะร่ำลากัน ทว่าในร้านเหล้านั้น เพเดนก็ได้เห็นหมวกสุดที่รักและคนที่ปล้นเข้ามา แต่หมอนี้มันก็ยังหน้าด้านแกล้งไม่รู้เรื่องอะไร เพเดนก็เลยเอาปืนมาขู่ ถ้ามันลุกขึ้นแบบช้าๆแล้วคืนหมวกให้เขา เขาก็จะปล่อยมันไป แน่นอนว่ามันไม่ยอมง่ายๆ จึงชักปืนออกมา แต่เขาก็ไวกว่าเห็นจึงฆ่ามันไปได้ในที่สุด นั่นจึงเป็นเหตุทำให้เขาต้องเข้าไปติดคุกเช่นเดียวกันกับเจค ทั้งสองที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงคิดวางแผนหลบหนี ขณะเดียวกันเอมเมดก็มาที่ลานแขวนคอ เพื่อเตรียมจุดไฟเผามันทิ้งไป เด็กคนหนึ่งที่เห็นไฟเริ่มไหม้ก็เลยรีบมาบอกจอห์นทำให้ที่ห้องขังเหลือเพียงลูกน้องของมันคนเดียว มันคนนี้ที่เข้ามาดูทั้งสองก็เห็นแต่เพียงเพเดน มันจึงคิดว่าเจคอยู่ใต้เตียง มันก็เลยล็อกมือของเพเดนเอาไว้ แล้วพอล็อกเสร็จขาที่3เพเดนก็โผล่ออกมา พร้อมกับหมัดกระแทกไปหนึ่งหมัดอัดเข้าไปเต็มๆ พวกเขาทั้งสองสิงร่างกันนั่นเอง พวกเขาก็เลยหยิบเอากุญแจมาเปิดประตู แล้วก็หนีออกมาได้ในลำดับถัดมา หลังจากที่จอห์นมาถึงลานประหาร ก็แน่นอนว่าเห็นไฟมอดไหม้ไปเกือบหมดแล้ว ในขณะเดียวกันสองหนุ่มที่ย่างก้าวเท้าออกมาจากห้องขัง ก็ได้เห็นพวกของจอห์นที่พยายามจัดการพวกเขา แต่สิงปืนไวทั้งสองก็ฝีมือเหนือชั้นกว่า ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้คิดฆ่าพวกมันเลย แค่ยิงขู่เท่านั้น เพียงเวลาไม่นานเอมเมดก็นำม้ามาให้พวกเขา ทั้งสามเลยรีบหนีออกมาจากเมืองนั้น แต่พวกมันก็ตามมาไล่ยิงพวกเขาไม่หยุดหย่อน ชายคนหนึ่งคิดว่าตัวเองแน่กว่าใคร จึงยืนบนโขดหิน แต่ก็ดันมีกระสุนยิงมาที่หินจนมันล้มลงหัวทิ่มหัวต่ำและดูเหมือนว่าชายคนที่ยิงจะแม่นยำเอามากๆ ยิงโดนแม้กระทั่งหมวกของจอน จอนมันก็เลยกลัว มันก็เลยบอกลูกน้องว่าวันนี้เขตปกครองของมันจบแค่นี้ทั้งที่เหลืออีกตั้งเยอะ พวกมันก็เลยพากันถอยกลับไป ซึ่งผู้ที่ยิงนั้นก็ไม่ใช่ใครหน้าไหน เป็นเมลนั่นเอง ทั้ง4คนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเมืองเทอร์รี่ เลยพารีบหนีออกมา แล้วมุ่งหน้าไปที่ Silverado ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับขบวนเกวียนของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่กำลังย้ายถิ่นฐาน เพเดนปิ๊งสาวคนหนึ่งเป็นอย่างมาก เธอมีชื่อว่าฮันนา แล้วพอคุยกันกับชาวบ้าน พวกเขาก็รู้ว่าชาวบ้านกลุ่มนี้โดนคู่หูนรกสองคนนั้นหักหลัง ชิงเงินไปจนหมด และถ้าหากไปถึง Silverado ถ้าไม่มีเงินมันก็ไร้ความหมาย พวกพระเอกก็เลยยินดีที่จะไปตามคืนมาให้ แต่ชาวบ้านคนหนึ่งก็ไม่มั่นใจ หากได้เงินมาแล้วกลัวพวกเขาจะไม่กลับมา เอมเมนเลยเสนอว่างั้นก็กักตัวน้องชายของเขาได้เลย แต่ชายคนนี้ก็ไม่ยอมง่ายๆ เพราะมีบทเรียนที่ไว้ใจคู่หูนรกแล้วจึงขอไปด้วย เจคก็เลยได้รับหน้าที่ดูแลชาวบ้านที่นี่แทนเขา พร้อมกับพาเดินทางต่อ กระทั่งพวกเขามาถึงที่กบดานของพวกมัน พวกเขาก็วางแผนกัน เมลได้คิดแผนอันแยบยลขึ้นมาได้ นั่นก็คือให้เอมเมดควบม้าเข้าไปพร้อมกับเพเดนที่แกล้งตายเข้าไปหาพวกมัน แล้วโกหกว่าปล้นธนาคารที่เทอร์รี่มา นายอำเภอและพรรคพวกกำลังตามมา แล้วเขาก็ตีเนียนไปว่าคนนู้นคนนั้นแนะนำให้มากบดานที่นี่ แต่หัวหน้าโจรคนนี้มันก็ไม่รู้จักคนที่เขากล่าวมาเลยสักคน พวกมันจึงคิดจะฆ่าเขา เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนถามคู่หูนรกสองคนนั้นดูพวกมันเห็นฉันกับเพื่อนในเทอรี่ซึ่งคู่หูนรกก็ยอมรับว่าเห็นจริงๆแต่ไม่รู้เรื่องการปล้นธนาคารเลยและในขณะที่โต้เถียงกันอยู่นั้นสองคนที่อยู่ข้างบนก็กระหน่ำยิงเข้าใส่เพื่อให้พวกมันคิดว่าเป็นพวกของนายอำเภอ เอมเมตจึงใช้จังหวะชุลมุนวุ่นวายนี้วิ่งไปปล่อยม้าของพวกมันทำให้พวกมันไม่เหลือพาหนะอีกต่อไปส่วนเพเดนที่แกล้งตายก็ได้มัดหีบเงินติดกับม้าของตัวเองไว้กว่าพวกมันจะรู้ตัวก็สายเกินไปม้าทั้งหมดและเงินที่ปล้นมาได้หายวับไปกับตาหลังจากที่มารวมตัวกันทั้งสามก็หัวเราะชอบใจชาวบ้านคนนี้เลยไม่ไว้ใจจึงขู่ให้วางหีบลงเมลเลยพยายามเกลี้ยกล่อมนายต้องเรียนรู้เกี่ยวกับคนอีกมากแต่พูดไม่ทันได้ขาดคำชายคนนี้ก็โดนยิงจากพวกมันคนหนึ่งที่ตามมาทันยิงเขาจนตายคาที่ทั้งสามก็เลยยิงมันตายตามไปด้วยเช่นกัน จากนั้นพวกเขาก็นำศพของชาวบ้านคนนี้กลับมาหาขบวนเกวียนแล้วก็เล่าทุกสิ่งอย่างให้ฟังพร้อมกับมอบเงินคืนให้ในค่ำคืนนี้พวกเขาก็เลยนอนพักระหว่างทาง เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสี่ได้เดินทางนำขบวนเกวียนข้ามแม่น้ำอย่างหาญกล้าซึ่งต่อมาเมลก็ขอแยกไปที่ไร่ของพ่อแม่ส่วนสองพี่น้องนั้นก็เลี้ยวซ้ายไปที่ Silverado เพื่อหาพี่สาวและขบวนเกวียนก็เลี้ยวขวาไปอีกทางที่มีชื่อว่านานี่ที่เป็นผืนไร่ว่างเปล่าอยู่ใกล้เคียงกับ Silverado ซึ่งมันเหมาะแก่การสร้างชุมชนใหม่ขึ้นมาเป็นอย่างมาก โดยที่เพเดนอาสาคุ้มกันขบวนให้เพราะเขามีใจให้กับแม่สาวฮันน่านั่นเองเมื่อมาถึงเธอก็พาเขามาดูที่ที่เธอจะเนรมิตขึ้นมาใหม่ ให้มันเป็นไร่เพาะปลูกและฟาร์มฝูงสัตว์ที่สวยงามตระการตาเขาก็เลยหยอดมุกจีบเธอว่าที่ก็สวยคนก็สวยเธอก็เลยบอกว่าผู้ชายหลายคนก็คิดแบบนั้นแต่ก็ไม่มีใครอยู่กับเธอได้นานเพราะเธอชอบการเจริญเติบโตชอบการทำงานหนักจากนี้ไปเธอคงไม่สวยเธอคงทำงานทั้งวันแต่เธอก็ไม่สนใจขอเพียงแค่ที่นี่มันสวยขึ้นก็พอส่วนสองพี่น้องที่เข้ามายัง Silverado ก็รีบตรงดิ่งมาที่บ้านของพี่สาวซึ่งครอบครัวพี่สาวก็มีสามีเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินบ้านหลังนี้เป็นทั้งที่ทำงานเป็นทั้งบ้านไปในตัวเอกสารทางการข้อมูลที่ดินมากมายอยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งหมด ส่วนลูกชายคนเดียวของพวกเขานั้นมีชื่อว่าออกี้ทางด้านเมลนั้นก็มาถึงไร่พ่อแม่แล้วซึ่งเขาก็ได้เห็นพ่อแต่เพียงผู้เดียว พ่อเลยเล่าให้ฟังว่าแม่ป่วยหนักเสียไปแล้วเมลโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากส่วนน้องสาวนั้นก็เข้าไปทำงานในเมืองไม่ชอบทำไร่เหมือนกับพี่ชาย ชีวิตพ่อตอนนี้คือแย่มากๆเศรษฐีที่ชื่อเมคเคนริกเป็นเจ้าของวัวควายมากมายไล่ที่พ่อเขาพวกมันเผาที่นี่จนปลูกอะไรไม่ได้เลยทุกวันนี้พ่อของเขากลัวแม้กระทั่งยืนบนผืนแผ่นดินของตัวเองต้องคอยหลบๆซ่อนๆอยู่แต่ในถ้ำกฎหมายก็พึ่งพาไม่ได้ดูเหมือนว่านายอำเภอก็จะเป็นพวกเดียวกันเมลที่เจอความอยุติธรรมมามากเพียงพอแล้วจึงขอให้พ่อพามาหาพวกที่ไล่พ่อเพื่อไล่พวกมันขึ้นกลับไป พวกมันทั้งสองก็หน้าด้านว่าคุณเมคเคนริกซื้อที่ของพ่อแกแล้ว เมลก็เลยขู่พวกมันคืนว่าพรุ่งนี้เขาจะเข้าเมืองจะไปจัดการเรื่องที่ดินให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยหากเขากลับมาแล้วยังเห็นวัวควายพวกนี้ล้ำเส้นของเขา เขาจะจับมาทำสเต็กให้หมด เรื่องพันนี้เขาชำนาญนัก เคยทำงานที่โรงฆ่าสัตว์มาก่อนนั่นเอง พวกมันก็เลยขู่ขึ้นไปว่าที่นี่การฆ่าวัวคือความผิดถึงขั้นโดนแขวนคอ แต่ถ้าหากพวกมันฆ่าพวกเขาตอนนี้ก็จะไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น ไม่มีคนเห็น พ่อของเมลก็เลยเอาปืนมาขู่ ใครจะยิงกันก่อนกันแน่ ทำให้พวกมันกลัวจนหัวหดก็เลยถอยหลังกลับไป หลังจากที่เพเดนออกมาจากขบวนเกวียน เขาก็เข้ามาที่ Silverado เช่นเดียวกัน เขาตรงดิ่งไปที่ร้านเหล้าทันทีด้วยความชอบส่วนตัว เขาเลยได้พบกับสเตลล่าสาวโสดสูงวัยตัวเล็ก ผู้ดูแลกิจการในร้านนี้ เขากรึบไปด้วยชวนคุยไปด้วยราวกับว่าจะจีบสาวแก่ แถมเขายังจูบมือเธออีกต่างหาก จนสุดท้ายก็ของานทำอยากได้ตำแหน่งคนคุมนักพนัน สเตลล่าเลยบอกว่าเธอมีอยู่แล้ว แล้วเธอก็ไม่ใช่เจ้าของร้านตัวจริง ซึ่งตัวจริงก็มาพอดีพอดี ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมาก เป็นคอปนั่นเองทำเอาเพเดนอึ้งเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียว แล้วเขาก็อึ้งมากเข้าไปอีกหลังจากที่รู้ว่าคอปได้เป็นนายอำเภอของที่นี่ แต่เขาก็ไม่ได้อิจฉาแต่อย่างใด มีความยินดีกับเพื่อนเป็นอย่างมาก เช้าวันต่อมา เมลก็ไม่ได้พาพ่อเข้าเมืองไปกรมที่ดิน เขาแค่ขู่พวกมัน พ่อก็เลยมาตักน้ำที่ลำธารเพื่อจะนำไปใช้ แต่ทว่าพวกลูกน้องเศรษฐีเมคเคนริกก็ยกกันมาเป็นขโยงล้อมเขาไว้ แล้วก็ถามหาลูกชาย แน่นอนว่าผู้เป็นพ่อรักลูกมากกว่าสิ่งใด จึงโกหกไปว่าเข้าเมืองไปแล้ว แต่ที่แท้เขายังนอนอยู่ในถ้ำ ในที่สุดเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากเสียงปืน จึงรีบมาดูด้วยความเป็นห่วงพ่อ เขาก็เลยเห็นแก๊งคาวบอยกลุ่มหนึ่งรีบหนีอย่างร้อนรน จนสุดท้ายก็เห็นร่างของพ่อที่เกี่ยวกับขอนไม้กลางลำธาร เขาจึงรีบวิ่งไปหาร่างกายที่ไร้วิญญาณของพ่อด้วยความโศกเศร้าเสียใจ ทางด้านเพเดนก็ชวนเอมเมดมากินเหล้าด้วยกัน เขาสนับสนุนเอมเมดให้ลองไปจีบฮันน่า เขาขอถอนตัว เพราะอุดมการณ์ของเธอไม่ใช่สเปคผู้หญิงในฝันของชายแต่ละคนเลย ซึ่งเอมเมดก็ยืนยันคำเดิมว่าเขาจะไปแคลิฟอร์เนีย ไม่สนใจผู้หญิงแต่อย่างใด จากนั้นคอปก็เข้ามา เพเดนเลยแนะนำให้ทั้งสองรู้จักกัน แต่หารู้ไหมว่าคอปก็รู้จักเอมเมดนั่นเป็นเพราะว่าเอมเมดฆ่าพ่อของเศรษฐีเมคเคนริกเมื่อ 5 ปีก่อน เอมเมดก็เลยให้เหตุผล เขาไม่มีทางเลือก แต่เฒ่าคนนั้นจะยิงน้องชายเขาจากด้านหลัง เขาก็เลยจำเป็นต้องยิงก่อนนายอำเภออย่างคอปที่ได้ฟังก็เลยเข้าใจ หลังจากนั้นคอปก็เรียกเคลลี่ผู้ดูแลวงไพ่มาบอกข่าวร้าย นั่นก็คือคอปจะให้เพเดนมาทำงานแทน จะไล่เคลลี่ออกเพราะเบื่อกับการคดโกงของมัน เคลลี่นั้นไม่พอใจเอามากๆ ไม่ยอมโดยเด็ดขาดจึงไม่ออกไปจากร้าน คอปจึงทำร้ายร่างกายก่อนที่จะลากออกไปจากร้านด้วยตัวเอง ซึ่งในขณะที่คอปเผลอ เคลลี่ก็ชักปืนจะยิงคอป แต่ก็โชคดีที่สเตลล่าเตือนคอปได้ทัน คอปก็เลยชิ่งยิงเคลลี่ตายไปก่อนทำให้หลังจากนั้นคอปได้แต่งตั้งเพเดนขึ้นมาเป็นผู้ดูแลนักพนันแทน นักพนันกระเป๋าหนักคนหนึ่งก็เลยเข้ามาในเมืองนี้พอดีพอดี เขามีชื่อว่าสลิก หลังจากที่เมลออกตามหาน้องสาวอย่างไม่ย่อท้อเขาก็เจอจนได้ เธอมีชื่อว่าเร เธอเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านเหล้าของคอป ซึ่งสองพี่น้องก็ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ เธอเลยหาคำมาต่อว่าพี่ชายที่ทิ้งครอบครัวไป แล้วพอเธอบ่นเสร็จ เมลก็บอกว่าพ่อตายแล้วทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมาก จากนั้นไม่นานสลิกนักพนันเมื่อกี้ก็โผล่เข้ามา นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อคืนเธอให้บริการกับมอนี่ สลิกก็เลยเข้ามาทำความรู้จักกับพี่ชายเธอ แต่เขาก็ไม่สนใจไม่พูดด้วยเลยสักคำ สลิกเลยหน้าแหกจึงรีบหนีไป นั่นก็ทำให้เมลได้รู้ว่าน้องสาวเขาทำงานแบบไหน จึงไม่พอใจเอามากๆ ตัดมาที่งานฉลองของขบวนเกวียนที่มาตั้งรกราก พวกเขาได้เข้าไปซื้อของใน Silverado มาฉลองกันอย่างสุขสำราญ ซึ่งเอมเมดแล้วก็น้องชายเขาก็มาที่นี่ด้วยเช่นกัน เอมเมดไม่ได้มาจีบฮันนาเขาบอกว่าเขามาลาเดี๋ยวจะไปแคลิฟอร์เนียแล้ว ส่วนเจคนั้นก็หยอกล้อสาวไปทั่วงานในแบบของเขาเช่นเคย แต่หลังจากนั้นไม่นานพวกลูกน้องของเศรษฐีเมคเคนริกก็พากันมาเต็ม พวกมันตั้งใจมาไล่ที่ชาวบ้านกลุ่มนี้ พวกมันยิงสัตว์เลี้ยงของพวกเขาตาย แล้วถ้าหากใครคิดต่อต้าน พวกมันก็ยิงทิ้งในทันที แน่นอนว่าสองพี่น้องคาวบอยย่อมไม่ยอมง่ายๆ จึงยิงสู้แบบเอาเป็นเอาตาย จนสุดท้ายพวกมันก็กลัวจนหัวหดจึงรีบถอยกลับไป เจคที่เลือดขึ้นหน้าเขาไม่กลัวเลยสักนิด เขาควบม้าไล่ตามพวกมันเข้าไปในเมืองอย่างไม่กลัวตาย หลังจากแยกย้ายไม่มีการปะทะกัน เจคก็เข้ามาที่ร้านเหล้าของคอป เขาเผลอไปจูบผู้หญิงอีกครั้ง เธอมีชื่อว่าฟีบี ทำงานเป็นสาวเสิร์ฟของร้านนี้ ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกน้องของคอปก็เลยหึงหวง จึงมีเรื่องกัน แต่สุดท้ายก็เป็นเพเดนมาควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ จึงไล่ทั้งสองกลับไป ในช่วงบ่ายวันนั้น ออกกี้ก็ฝึกขี่ม้าของน้าเอมเมตทว่าเขาก็เกือบไปชนกับแก๊งคาวบอยกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นพวกของเศรษฐีเมคเคนริก และเมคเคนริกก็อยู่ที่นั่นด้วย คือชายคนนี้นี่เอง หลังจากนั้นไม่นานเอมเมตก็เข้ามา เมคเคนริกตกใจเป็นอย่างมากที่เห็นเขายังมีชีวิต เพราะตอนต้นเรื่องผู้ที่ไปจัดการกับเขาก็คือลูกน้องฝีมือดีของมันนั่นเอง พวกมันเลยขอม้าตัวนี้คืน เพราะมีสัญลักษณ์ของพวกมัน เอมเมตก็ยอมให้แต่โดยดี แล้วถ้าหากม้าตัวนี้เป็นของพวกมัน เจ้าของม้าก็คงเป็นคนของพวกมันด้วยเช่นกัน ทำให้เขาได้รู้ว่าใครส่งคนไปฆ่าเขา เมคเคนริกได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคอป เนื่องจากทั้งสองมีผลประโยชน์ร่วมกัน เมคเคนริกวานคอปให้จัดการเอมเมตให้ที ดูเหมือนว่าเอมเมตจะเก่งเกินกว่าที่คนของมันจะรับมือได้ ส่วนเจคผู้เป็นน้องชายเมคเคนริกมันจะจัดการเอง เพราะไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่คงไม่ยากเย็นนัก หลังจากนั้นคอปก็นำเงินก้อนแรกมาให้เพเดน เพเดนอึ้งเป็นอย่างมากเพราะมันได้เยอะเกินไป คอปเลยเสนอถ้าเพเดนบริหารคนเดียวโดยไม่มีสเตลล่าจะได้เยอะกว่านี้ ซึ่งเพเดนก็ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น ถ้าหากจะไล่เธอออกให้ไล่เขาออกก่อนจะดีกว่า คอปเลยบอกว่าแค่คิดเล่นเฉยๆ เพเดนเลยบอกว่าให้ลืมมันไปได้เลย อย่าหาทำ จากนั้นคอปก็เข้าประเด็นสำคัญ หากเกิดอะไรขึ้นกับพวกที่เพเดนพาเข้ามา ให้เพเดนเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ถ้าหากยังอยากร่วมงานกัน เพราะคนพวกนั้นล้วนแล้วแต่เป็นตัวปัญหา เพเดนก็เริ่มชักสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอมเมตที่ตอนนี้ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายก็มาฝึกยิงปืนเพื่อให้ช่ำชองมากยิ่งขึ้น ทั้งปืนยาวปืนสั้นต้องบอกเลยว่ายิงแม่นยำมากจริงๆ แต่ถ้าว่าพอกระสุนหมด พวกของคอปมันก็มาแสดงตัว พวกมันใช้เชือกจับเขาในแบบวิถีของคาวบอย แล้วก็คิดจะฆ่าทิ้ง แต่ในวินาทีนั้นเมลก็โผล่มาช่วยพอดีพอดี เขายิงมือคนที่มันกำลังจะยิงเอมเมตจนปืนหลุดมือ แล้วก็ไล่พวกมันถอยกลับไป แต่พวกมันคนนึงอยากลองของ ก็เลยต้องตายอย่างสมใจ 3 คนที่ไม่คิดสู้เมลจึงปล่อยตัวกลับไป แต่ก็อย่างที่เห็นไม่ให้มาร์กกลับไปด้วย เมลเลยรีบพาเอมเมตมารักษาตัวในถ้ำของเขา เอมเมตก็ห่วงน้องชายคิดจะออกตามหา เมลก็ดูออกว่าเอมเมตไม่น่าจะไหว เขาก็เลยอาสาจะไปตามให้ ในกลางดึก เขาก็มาหาเรเพราะไม่รู้ว่าจะพึ่งใคร ซึ่งแน่นอนว่าน้องสาวชวนทะเลาะเช่นเคย ในขณะที่ทั้งสองถกเถียงกันอยู่นั้น เจคตัวปัญหาก็ฟาดฟันกับแม่สาวฟีบีที่โรงม้าแบบไม่เดือดร้อนอะไร กลับมาที่สองพี่น้อง สุดท้ายความสัมพันธ์ทางสายเลือดมันก็ยากที่จะตัดกันขาด เธอก็เลยยินดีช่วย แต่ถ้าหากเธอออกตามหาเจคพวกมันต้องสงสัยเธอแน่นอน เธอเป็นน้องของเมล เธอก็เลยต้องขอร้องสลิกให้ออกตามหาเจคให้ สลิกจึงมาบอกว่าพาเจคไปที่หลังโบสถ์แล้วตามไปได้เลย แต่ต้องระวังตัวด้วยพวกมันเต็มไปหมด เมลก็เชื่อใจจึงขอบใจน้องเขยชั่วคราวคนนี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นกับดัก เพราะว่าพอมาถึงคอบกับลูกน้องก็ดักรออยู่อย่างมากมาย พวกมันเลยเข้ามาทำร้ายร่างกายเขา พร้อมยื่นข้อเสนอ หากยอมบอกว่าเอมเมตอยู่ที่ไหนจะปล่อยไปในคืนนี้ แต่ถ้าหากตรงกันข้ามก็คือจะโดนแขวนคอ ต้องบอกเลยว่าเมลรักเพื่อนมาก เขาไม่ยอมบอกเลยเขาขอยอมตาย เพเดนเลยเข้ามาถามข่าวคราวเขาระหว่างถูกคุมขังว่าเกิดอะไรขึ้น เมลก็เลยเล่าเรื่องที่คนของคอปพยายามจะฆ่าเอมเมตให้ฟัง เพเดนก็เลยถามหาเอมเมตว่าเขาอยู่ที่ไหนด้วยความห่วงใย แน่นอนว่าเมลไม่ไว้ใจ เพราะตอนนี้เพเดนเป็นคนของคอปไปแล้วจึงไม่ยอมบอก หลังจากที่เพเดนออกมา เรก็เข้ามาถามข่าวพี่ชาย เขาก็เลยบอกไปตามความเป็นจริง ว่าเมลไม่ยอมให้ข้อมูลที่พวกนั้นต้องการ เขาขอยอมตาย ซึ่งในขณะที่ทั้งสองคุยกัน แม่สาวฟีบีก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมาเชียว หลังจากที่ได้พลอดรักกับพ่อหนุ่มเจค แต่เมื่อเธอเห็นหน้าเรรู้สึกกังวลก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น เรก็เลยเล่าทุกสิ่งอย่างให้ฟัง ฟีบีเลยยืนยันเจคไม่ได้ไปที่โบสถ์เขาอยู่กับเธอแทบทั้งคืน แล้วตอนนี้ก็เพิ่งกลับบ้าน เพเดนไม่รอช้ารีบตามไปที่บ้านของพี่สาวพวกเขาทันที เรก็เลยถามต่อ แล้วสลิกไม่ได้ไปหาเขาหรือไง ฟีบีก็บอกไปว่าไม่เลยทำให้เธอได้รู้ว่าหมอนั้นมันหลอกเธอ ส่วนเจคที่มาถึงบ้านพี่สาว เขาก็เลยโดนพวกมันเข้ามาจับกุม พี่สาวพี่เขยและหลานก็ต้องมาซวยไปด้วย พวกมันได้ทำการเผาเอกสารที่ดินของชาวบ้าน ที่มันเป็นข้อมูลว่าใครถือกรรมสิทธิ์ที่ตรงไหนบ้าง พี่เขยเจคเลยโมโหจึงฮึดสู้กับพวกมัน นั่นก็ทำให้เขาโดนพวกมันยิงไปหนึ่งนัด ทันทีที่เพเดนมาถึงก็สายไปเสียแล้ว พวกมันได้จับตัวเจคแล้วก็เด็กไป แต่ก็ยังโชคดีที่ช่วยพี่สาวเจคได้ทัน ส่วนสามีเธอนั้นยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจะรอดหรือไม่ เพเดนและชาวบ้านจึงรีบพากันดับไฟ ซึ่งดูเหมือนว่ามันคงไม่ทันแล้วคอปก็เลยเข้ามาบอกว่าให้หยุดเสียเวลาเปล่าๆทั้งสองก็เลยมาคุยกัน คอปเกรงว่าเพเดนจะไม่ทำตามข้อตกลงที่บอกให้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่จึงเอาสเตลล่ามาขู่หากเพเดนเลือกอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอเจ็บตัวอย่างแน่นอนทางด้านเรก็ขอมาเยี่ยมพี่ชายไอ้หมอนี้มันก็เลยค้นตัวเธอพร้อมกับลวนลามเธอไปด้วยโดยที่ไม่รู้เลยว่าก่อนหน้านี้เธอได้ชิ่งเอามีดพกติดตัวของสลิกมาเธอจึงแทงมันเข้าไปจังๆมันก็เลยยิงเธอคืนไปหนึ่งนัดเมลที่คว้าคอมันได้จึงรัดมันจนขาดใจตาย พวกมันอีกคนที่ได้ยินเสียงดังก็เลยเข้ามาแต่ก็โดนมีดที่เมลดึงออกจากหลังหมอนั่นขว้างใส่หมอนี้จนตายไปอีกคนก่อนที่เขาจะหยิบเอาลูกกุญแจแล้วเปิดประตูออกมาได้ในลำดับถัดมาเพเดนมาหารือกับสเตลล่าสองคนสเตลล่าก็รู้ดีว่าเธอจะถูกใช้ต่อรองเธอเลยบอกว่าเธอไม่กลัวเธอพร้อมที่จะเสี่ยงจึงสนับสนุนเพเดนให้จัดการกับคอปจากนั้นไม่นานแม่สาวฟีบีก็มาเรียกพวกเขาให้มาดูเรที่ถูกยิงเมลเอามาส่งไว้ส่วนตัวเมลก็รีบไปหาเอมเมตทันทีที่รู้ว่าเด็กและเจคถูกจับตัวไปสเตลล่าเลยบอกให้เธอหยุดร้องไห้แล้วก็รีบไปตามหมอซะพร้อมบอกเพเดนให้อุ้มเรไปที่ห้องเก็บของเพื่อซ่อนตัวเธอในทันทีที่เมลมาถึงก็เล่าทุกสิ่งอย่างให้เอมเมตฟังเอมเมตโกรธแค้นยิ่งนักที่มาจับหลานชายหัวแก้วหัวแหวนของเขาไป จึงเตรียมตัวออกรบเมลนั้นก็พร้อมด้วยเช่นกันเขาขโมยปืนและกระสุนมาเป็นจำนวนมากหลังจากนั้นทั้งสองก็เดินทางไปที่กรมปศุสัตว์ของเมคเคนริกเพราะเขามั่นใจว่าออกกี้และเจคถูกจับไปที่นั่นแน่นอนจากนั้นไม่นานเพเดนก็มาสมทบกับทั้งสองพวกเขาจึงวางแผนกันอีกครั้งซึ่งแผนที่ได้นั้นก็คือต้อนวัวควายของเมคเคนริกหลายร้อยตัวให้วิ่งมาที่ปศุสัตว์ของมันก็มีทั้งเหยียบพวกมันตายบ้างพังคอกหมาบ้างเมลก็เลยใช้จังหวะที่ชุลมุนวุ่นวายนี้ปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าแถวนั้นแล้วก็โจมตีพวกมันอย่างต่อเนื่องส่วนเอมเมตก็เข้ามาในสำนักงานยิงสู้กับพวกมันเพื่อจะบุกไปหาหลานจนสุดท้ายก็สามารถช่วยหลานชายไว้ได้เขาก็เลยถามหาเจคออกกี้ก็บอกว่าน้าเจคตายแล้วพยายามหนีก็เลยตกมาแล้วก็ตกหน้าผาเอมเมตก็คิดว่ามันแปลกๆเจคไม่มีทางตกมาอย่างแน่นอนซึ่งเขาก็ไม่มีทางตกมาจริงๆเขาแค่แกล้งตายเท่านั้นก็เลยรอดมาได้เขาก็เลยมาช่วยเพเดนสู้กับพวกมันในโรงม้า และหลังจากที่จัดการกับพวกมันเสร็จพวกเขาก็พาม้าออกไปเพเดนเหลือบไปเห็นพวกมันคนหนึ่งกำลังจะตลบหลังเมลเขาก็เลยส่งสัญญาณเมื่อเมลรู้ตัวก็จัดการกับมันได้อย่างง่ายดายเอเมตและออกกี้ที่เห็นว่าเจคยังไม่ตายก็ดีใจเป็นอย่างมากเจคก็เลยขี่ม้ามารับหลานชายออกกี้กระโดดลงไปบนหลังม้าด้วยความกล้าหาญส่วนเอเมตเพเดนก็นำม้าอีกตัวมารับเขาไปด้วยเช่นกันหลังจากนั้นทั้งห้าก็หนีออกมาจากที่นั่นได้ พอมาถึงเมือง พวกเขาก็ให้ออกกี้รออยู่ด้านนอก จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไปลุย ขณะเดียวกันสเตลล่าก็ออกไปตามหาหมอมาดูอาการเร ซึ่งสลิกมันก็เหลือบไปเห็นเธอพอดีพอดี เมื่อก่อนหน้านี้คอปบอกให้มันตามหาเธอแล้วก็เร แน่นอนว่ามันเห็นสเตลล่าแล้ว มันก็เลยเข้ามาในห้องเก็บของ มันก็เลยเห็นเรไปอีกคน เธอนอนอยู่ด้วยความเจ็บปวด มันก็เลยเก็บปืนพร้อมบอกว่าไม่ต้องกลัว ผมจะดูแลคุณจนกว่าเพื่อนของคุณจะมา ทางด้านเจก็เข้าไปที่ร้านเหล้า เขาถีบประตูแรงเสียงดังเพื่อต้องการให้พวกมันได้ยิน คู่อริของเขาที่ชอบแม่สาวฟีบี และเพื่อนของมันอีกคนก็เลยตามเขาเข้าไป แต่พวกมันก็ไม่เห็นเขา เนื่องจากว่าเขาซ่อนตัวอยู่ใต้แผ่นไม้ที่สเตลล่านำมายืน เพื่อเพิ่มความสูงให้กับตัวเธอเองเวลาบริการลูกค้า เมื่อพวกมันออกไป เขาก็ตามออกไป เขาเรียกพวกมันหันหน้ามาหาเขา ก่อนที่เขาจะชักปืนยิงพวกมันอย่างแม่นยำ ส่วนทางเมลก็ได้เข้ามาในห้องเก็บของ เขาก็เลยจัดการกับสลิกด้วยมีดพกเพียงเล่มเดียว แล้วก็ช่วยน้องสาวเอาไว้ได้ ส่วนเอมเมดนั้นก็ออกตามหาตัวเมคเคนริก โดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามันก็ออกตามหาเขาได้เช่นกัน มันเห็นเขาก่อนก็เลยยิงล่อเขาให้ตามมันไป เพื่อให้ตกหลุมพรางที่มันวางเอาไว้ แต่เอมเมดก็ฉลาดพอตัว ในสถานที่ที่คิดว่าน่าจะมีมือปืนซุ่มยิง เขาก็ย่องไปแบบระวัง จนสุดท้ายก็มีการปะทะกันกับมือปืน ซึ่งก็แน่นอนว่าฝั่งพระเอกจัดการไปได้ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่เขาโดนเมคเคนริกยิงเข้าไปที่ขา พร้อมกับปืนหลุดมือไปอีกด้วย เขาจึงรีบหันหลังกลับไปแล้วก็เลี้ยวเข้าโรงม้า เมคเคนริกที่มาด้วยความเร็วสูงไม่ทันระวังตัว จึงโดนเอมเมดบังคับม้าของเขา กระโดดเตะไปที่หัวของมัน จนตายคาที่กันเลยทีเดียว ส่วนเพเดนกับคอปนั้นก็ตกลงปลงใจแลกกระสุนกันด้วยวิธีของคาวบอยณที่ว่าการอำเภอ โดยมีสเตลล่ามาเป็นสักขีพยาน ซึ่งก็แน่นอนว่าฝ่ายพระเอกจัดการไปได้อยู่ดี หลังจากที่เรื่องราวสงบลง สเตลล่าก็เป็นเจ้าของกิจการร้านเหล้า เธอรินฉลองความสำเร็จให้กับพวกเขาที่ช่วยพลิกเมืองนี้ให้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ไม่มีการกดขี่กัน หลังจากนั้นแต่ละคนก็แยกย้าย เมลและน้องสาวกลับไปอยู่ที่ไร่ของพ่อแม่ เจคจูบลาแม่สาวฟีบี เพราะเขายังมีจุดประสงค์อันแรงกล้าที่จะไปแคลิฟอร์เนียกับพี่ชาย ฮันน่าก็เข้าเมืองมาร่ำลาพวกเขาได้เช่นกัน เอมเมดเลยแซวเพเดนว่าเขาอาจจะเป็นชาวนาก็ได้ เพื่ออยากให้ใช้ชีวิตร่วมกับฮันน่า แต่ถ้าว่าเพเดนก็บอกว่าเขาได้งานแล้ว ซึ่งก็คือชาวบ้านพร้อมใจกันแต่งตั้งให้เขาเป็นนายอำเภอของเมืองนี้นั่นเอง หลังจากนั้นครอบครัวของพี่สาวก็มาส่งสองพี่น้องที่ชานเมือง นางเฉลยว่าพี่เขยของพวกเขานั้นยังไม่ตาย จากนั้นทั้งสองก็ท่องไปแคลิฟอร์เนีย ตามความตั้งใจที่พวกเขาคิดไว้ตั้งแต่เด็กๆ พร้อมกล่าวว่าแล้วจะกลับมาอีก